ทำความรู้จักสายวาดถามมาตอบไป
เย่
งั้นเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรหรอ
มาดีครับ
นามปากกาล่ะ
ไม่รู้ครับ
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กโปกอะ
จริงจังมากี่ปีแล้ว
ไม่ได้นับอะ
อายุล่ะ
13ครับ
สีที่ชอบล่ะ
สีพาสเทลขาวดำ
แอปวาดรูปล่ะ
ไอบิดเพน
ช่องไม่ติไหม
ได้นะแต่อย่าแรง
จุดเด่นของรูป
ฮะ
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
แล้วแต่งานนะครับ
ลงมาที่ไหน
ผมไม่รู้
เม้นเป็นคนอื่น
ขอแซบงานนะครับ
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณครับ
ธีมที่ชอบวาด
ไม่รู้ครับ
แรงบันดาลใจ
I don't know
ไฟในการวาด
งานคนอื่น
ถนัดวาดแนวไหน
แนวตั้งแนวนอน
ออลิชื่อ
เบล
มาสคอตชื่อ
เบลจ้ะ
มียูเมะไหม
มีแต่ไม่ได้ลง
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
เลิกนอนแล้วไปทำงานไปอีก
อุปกรณ์ที่ใช้
เนเมอร์
มือข้างที่ถนัด
ซ้ายครับ
พอใจกับงานไหม
พอใจ
วาดรูปเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เกมหรือวาดรูป
วาดรูปเกม
เพลงที่ชอบฟัง
Escape from the Sky ค่ะ
ไม่ชอบอะไร
แมงสาบ
ไอดอลในดวงใจ
เยอะ
และความฝันล่ะคะ
มีผู้ติดตามถึงแสน
เดี๋ยวตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบค่ะขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่